บทที่4ค่ะคุณลักษณะคุณสมบัติของผู้นำคุณลักษณะคุณสมบัติของผู้นำสัปดาห์นี้เราเรียนเพียงแค่2บทแล้วก็ควิสรายงาน2เรื่องเท่านั้น เนื้อหาไม่เยอะบทอีกบท ต่อไปบทที่5เนี่ย มันมีอะไรเยอะมาก นะคะ เราจะสร้างพัฒนายังไงแล้วมันจะเป็นข้อสอบควิส แต่สิ่งที่จะขอร้องลูกศิษย์ก็คือสิ่งที่ครูสอนเนี่ยเอามาตอบบ้างได้แต่ไม่ใช่ลอกมาตอบทั้งหมด คุณลักษณะนะคะ มาดูสิคะ คุณลักษณะของผู้นำเนี่ยไม่ได้อยู่ๆมันเกิดขึ้นเองตั้งแต่เกิดไม่ใช่มันต้องสร้าง คุณลักษณะต้องสร้างค่ะ นี่คุณลักษณะที่จะสร้างก็คือ1คุณลักษณะเบื้องต้น2คุณลักษณะเฉพาะมาดูสิคะเบื้องต้นที่เราต้องสร้างมีอะไรบ้าง รูปลักษณ์ค่ะ ที่เราต้องสร้างในเบื้องต้นเลย ตัวที่2กิจลักษณ์ มีรูปลักษณ์แล้วก็กิจลักษณ์ที่เราต้องสร้าง เป็นคุณลักษณะเบื้องต้น คำว่าคุณลักษณะเบื้องต้นขาดไม่ได้นะ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องมีอยู่ในตัวตนของแต่ละบุคคล มาดูรูปลักษณ์กันดีกว่า รูปลักษณ์ อันที่หนึ่ง คุณลักษณะเบื้องต้นที่เราต้องสร้าง ทุกวันเราต้อง สะอาดสะอ้านโดยการอาบน้ำมันจะได้สดชื่นแจ่มใส นะคะ อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ตื่นมาอาบน้ำเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ ไม่ใช่เดินกระชุดนอนเดินไปเดินมาทำโน่นทำนี่จนครึ่งค่อนวัน มันไม่เจริญใจไม่เจริญตา ตื่นมาปุ๊บอาบน้ำค่ะ ใส่เสื้อผ้าอยู่กับบ้าน ผัดหน้าสักนิดจะได้ไม่มันแป้งกระป๋องก็ดีที่สุดไรซ์แคร์ ไม่ได้โฆษณาให้เขาครูใช้แล้วรู้ว่ามันดีไง เป็นแป้งกระป๋องกล่องกระป๋องเล็กๆทำจากข้าว ขาว ข้าวธรรมดานี่ค่ะ อนุมูลไอตัวของเม็ดแป้งอ่ะ มันไม่มีเหลี่ยมไม่มีคมเหมือนทำจากทางค่ำคือหิน เพราะผิวเราจะไม่เสีย ทำตัวให้สดชื่น หรือถ้าใครมีน้ำหอมจะฉีดน้ำหอมสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน จะได้ดูสดชื่นโดยเฉพาะคนแต่งงานแล้วอะ ครูเห็นเพื่อนครู ตื่นเช้าอยู่ในชุดนอนนะลากไปมาบ้านอยู่ใกล้กันเห็น สามีเนี่ย ก็คุยกับ ทูดกับคุยอ้วนอ้วนดูสิมันต้อนผมเข้าเล้าแล้วมันก็ทำตัวมันอย่างนี้ถ้าเมื่อก่อนทำตัวอย่างนี้ผมไม่เอา ต้อนเข้าเล้าคือทำให้แต่งงานด้วย หลังจากนั้นมันก็ไม่สดชื่นอะ ความรู้สึกคน เพราะนั้น เราจะมีครอบครัวไม่มีครอบครัวเราก็ทำเพื่อตัวเราเอง นะตื่นเช้า สดชื่นแจ่มใสด้วยการอาบน้ำท่าแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันพอดูได้ไม่ใช่โทรมแต่ก็ไม่ต้องเลิศ พอประมาณ ประการที่สอง alert เป็นรูปลักษณ์ที่ต้องสร้างคนเห็นว่าเราเป็นคนทำงานหนักเอาเบาสู้นะไม่ใช่พวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เราจะตื่นตัวกับงานตลอดเวลา เมื่อคืนเนี่ยครูจะมาสอนเราเนี่ย ครูตี 2ยังไม่ได้นอนเลย ตรวจข้อสอบ ทำงาน ออกเกรดฝนเกรด ทำทุกอย่าง เมื่อคืนคืนเดียวครูตรวจข้อสอบ 8-2นั่งตัวไปงั้นนะ เปิดทีวีเพื่อนไม่ได้ดูหรอก ทำงานค่ะ หนักเอาเบาสู้ทุกอย่างเพื่อให้งานมันเสร็จ เพราะครูไม่ได้สอนแค่วิทยาบริการ งานวิทยาบริการวิชาที่4เทอมที่แล้ว อาจารย์บางท่านยังไม่ให้คะแนนดิบครูครูก็ต้องทวงตัง พิมพ์ข้อความส่งไป ขอบางคนเจอหน้าครูก็ทวงเลย ทุกคนที่สอนครูเพื่อให้งานมันเสร็จ นะทำทุกอย่าง นะ ยังในกรุงเทพอีกล่ะเสาร์อาทิตย์สอนเสาร์12 ชั่วโมงอาทิตย์12 ชั่วโมง ไม่ได้ว่างแค่สอนวิทยาบริการวันนี้วิทยาบริการเที่ยวนี้ครูยังเอางานมานั่งทำอีก เอาหนังสือ นะนิสัยที่แปลกของมนุษย์มานั่งอ่านเล่มเบ้อเร่อหนาตึกเลย ว่างเมื่อไหร่ก็หยิบมานั่งอ่าน เพราะว่า เราต้องเรียนรู้ ทุกอย่างในโลกยุคใหม่ ประการที่3รูปลักษณ์เรา self confidence มีความมั่นใจในตัวเอง ว่าทุกวันนี้ เราทำดีแล้วเราอ่านหนังสือเราพัฒนาตัวเอง เรามีมนุษยสัมพันธ์เราทำงานในหน้าที่ไม่บกพร่องเรามั่นใจเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรเรามีเหตุผลจะพูดได้ เป็นคุณลักษณะของเราเมื่อใครพูดอะไรยังหงุดหงิดค่ะผู้บริหารทำอะไรไม่ผิดผิดกลับไปดูข้อที่1 ผู้บริหารเขาก็มีแนวคิดของเขาแต่ถ้ามันทำให้เราลำบากใจคุยสิคะ สิริวัลเมื่อกี้ถามว่าคุย ไม่มีอะไรเลยจะวิเศษกว่าการคุย นะคะ ประการที่4ค่ะ well informed เราจะสร้างรูปลักษณ์เราให้คนเห็นว่าถ้าคนนี้เก่ง จะบอกคนนี้เก่งได้ แสดงว่าเราต้องมี อะไรมือ ต้องมีองค์ความรู้ เราจะมีองค์ความรู้เราจะเก่งได้อ่านหนังสือเยอะๆ อ่านหนังสือค่ะ ครูไม่ได้อ่านแค่เรื่องที่สอนพวกเราครูอ่านเรื่องอะไรเยอะแยะเพราะครูต้องทำวิจัยด้วย ปีคุณต้องออกมาเล่มหนึ่ง แล้วเล่มคุณต้องส่งลงวารสาร ที่มีคะแนน TCI เนี่ยครูก็ทำทุกอย่าง ถามว่าจริงๆเราอยากทำไหม ถ้าเราไม่อยากจะทำงานก็ไม่ต้องทำไม่มีใครว่า แต่สังคมก็จะมอง สังคมมองนะคะ เฮ้ยไม่มีน้ำยา เราทนได้ไหม ถ้าเราทนได้ก็ไม่ต้องทำไม่มีน้ำยา ชีวิตเป็นของเรา แต่ ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ นะคะ ตลอดเวลานะคะครูบอกได้เลยว่าครูอ่านหนังสือเยอะมาก งานวิจัยครูอ่านมากกว่า 2,000 เล่ม ตำราหนังสือเนี่ย บอกได้เลยนะคะหนังสือที่บ้านเนี่ย เทียบกับบางแห่งนะคุณมีหนังสือมากกว่าบางคณะ ศึกษาศาสตร์คุณมีหนังสือมากกว่าศึกษาศาสตร์ เพราะครูซื้อและอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า อ่าน เล่มละกี่ร้อยกี่พันบางทีครูซื้อทางอินเทอร์เน็ต บางที search เข้าไป Google เขาไม่ให้ครูก๊อปปี้แต่ครูอยากอ่านเรื่องนี้ ครูซื้อ เขาขายเป็นเงินดอลนะคะแต่เป็นตำราไทยครูก็ซื้อจ่ายโอนทางอินเทอร์เน็ต เขาก็รับแล้วเขาก็ให้ครูปริ้นออกมาอ่านได้ ครูก็ปริ้นเสร็จครูก็ไปเข้าเล่มเก็บไว้เป็นสมบัติเพราะซื้อ อ่านเสร็จไปทำอะไรเอามาสอนพวกเรานั่นแหละ หลายเรื่องหลายราวมันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลา นี่สั่งซื้อหนังสืออีกแล้ว เดี๋ยวก็มาส่ง C1 สั่งจาก C1 เขามาส่งถึงบ้านค่ะ หนำซ้ำยังลด 10% นะคะ แถมปกต่างหาก เขาเอาใจลูกค้าณวันนี้ นะคะ อ่านเยอะๆค่ะบอกได้เลยนะคะ คนจะเก่งต้องอ่านหนังสือเยอะต้องฟังคนเก่งๆคุย ประการที่5รูปลักษณ์ที่ต้องสร้างทำให้คนมีความรู้สึกว่า น่าคุยด้วยอ่ะ เป็นคนมีหลักการมีเหตุผลเป็นคนเก่ง คุยแล้วเนี่ยมีความรู้สึกสบายใจ ข้อสำคัญเจอปัญหาแนะนำเราได้ ต้องเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร friendly or being intimate friend เป็นกัลยาณมิตรค่ะ หัวใจสำคัญนะคะ ผู้บริหารเรา ถ้า เข็นฆ่าลูกน้องตลอด พอถึงเวลาจะตายลูกน้องมันไม่ปกป้องหรอกเราก็ตายคนเดียว จำไว้ว่าวันหนึ่งเราเป็นผู้บริหารผู้เชื่อมั่นลูกศิษย์มาเรียนเนี่ยสุดท้ายก็สอบเป็นผู้บริหาร อย่าทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ เราเคยโดนยังไงแล้วเราไม่ชอบใจไม่ทำไปอย่าไปทำมัน เตือนตัวเองงั้นเลย ประการที่6เป็นคนฉลาด บอกแล้วรูปลักษณ์มองปุ๊บ คนนี้วีแววฉลาดคุยอะไรดูฉะฉานรู้เรื่อง intelligent clever ฉะฉานรู้เรื่องค่ะ แค่เขาคุยกับเราเนี่ย10 นาทีเขารู้แล้วเราฉลาดหรือโง่จริงไหม และคนจะฉลาดได้เนี่ยอ่านหนังสือเยอะค่ะ เพราะมันมีเรื่องคุยไง ครู68คุณยังอ่านหนังสือ ทุกวัน ไม่ใช่อ่านเตรียมสอนอย่างเดียวไม่ใช่เอาแค่เตรียมสอน อ่านเพื่อหาความรู้ให้ตัวเองว่าเราครูไปคุยที่ไหนครูคุยได้ อยู่วงไหนเนี่ยวงของครูเขาจะไม่หนีเขาก็จะคุยเรื่องวิชาการวงวิชาการเราก็คุยวิชาการมันเพื่อนครูตามมหาลัยข้างนอกเนี่ยเราจะคุยแค่วิชาการกันนะ เที่ยวกับวิชาการ เพื่อนต่างมหาลัย ในรามก็คุยเรื่องการสอนคุยวิชาการ แต่ข้างนอกคุณมีเพื่อนเยอะกว่าในราม พอไปคุยกับเขาเนี่ยเราคุยกับวิชาการ แล้วเราก็เฮฮา ไม่ได้มานั่งดุนั่งว่าใครทั้งสิ้น นะ ประการที่7รูปลักษณ์ที่เราต้องสร้างตัวเราเองก็คือสุภาพด้วยคำพูดและการกระทำ causes สุภาพค่ะ มองออกไหมว่าใครสุภาพไม่สุภาพ การแต่งตัวสุภาพมองออกไหม พูดจาสุภาพฟังรู้ไหมรู้ ใช่ไหม กริยามารยาทสุภาพดูออก ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้การสุภาพเนี่ยมันเป็น ลักษณะหรือรูปลักษณ์ของคนที่มีอะไรวะ ปัญญาชน หนักไหมเนี่ยใช้คำว่าปัญญาชน เพราะโลกอนาคต ตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคอะไร ยุคไอที ต่อจากยุคไอทีคือยุคองค์ความรู้แล้วค่ะเป็นยุคของความรู้ที่แท้จริงติดตัวคน ทำไงล่ะ เผอิญครูเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เราก็จะรู้ว่ายุคนี้เป็นอย่างนี้ยุคนี้อย่างนี้ ยุคปัจจุบันนั่นคือยุคไอทีทุกอย่างจบที่ปลายนิ้ว